นี่บ้านพี่ลอม อันนี้เจ้าของไม่อยู่พูนสุดท้ายหนุนเรา
อืม
อันนี้เพิ่นคนมาจากโคกหนองนาป้าแตนเพิ่นเอามา renovate ใหม่เบิ่งมันหักมันหยังพุ่นนะแกมา
อืม
เพิ่นก็มาให้เข้าเจ้าอันนั้น
โอ้เอามาเป็นลังได้เป็นหมดเนี่ยพอนี้
อันก็มาเฮ็ดครอบหลังคาใหม่เปลี่ยนหลังคาใหม่แล้วก็มาต่อกระเทิบข้างหลัง
อืม
พุ่นจักอึดบ่ตะไคร้เพิ่นสวนแอดยูโร
โอ้
นี่ละสวนเป้าหมายเฮานะ ไปหาทางเข้านู่น
โอ้เนี่ยเหรอ
เนี่ยประตูเดี๋ยวเรียกเพิ่น
โอ้ ไปถึงเป้าหมายแล้ว
ถึงเป้าหมายแล้ว บ้านเลขที่48เปิดประตูด้วยเอาของมาส่งแม่เพียรเอง ใส่เสื้อด้วยแม่ถ่ายคลิป <laughs> บัวแอดยูโรเป็นดอกแล้ว บัวเป็นดอกแล้วบัวสีขาวเป็นดอกแล้ว โน่นโน่น บัวเยอะแยะ โธ่ขังตัวเองไว้คักเนาะกาวาสิบ่คบกับไผเลย แม่บ่ได้ล็อกติ อ้าวแม่ก็โง่ไปได้ <laughs> สวัสดีจ้า แอดยูโรให้แม่ซื้อของมาส่ง เพิ่นว่ามีคนนั่นหยังก็มีคนนั่นขังตัวเองไว้บ่มีหยังอยู่หยังกิน <laughs> นานๆได้มาเยี่ยมทีโอ้บ้านเสร็จแล้ว ขับเข้ามาเลย จอดทางนี้ หรือจะจอดกองดินก็ได้ ไปช่วยเขาบ่ เอาไปอันนั้นเด้ ขนของลงมาบัดนี้ โอ้ยกุมกินอยู่ เดี๋ยวให้ปูเตี้ยขนลงทั้งพุ่น
จอดรถพี่หมองบ่เนี่ย จอดรถพี่หมองบ่ทั้งนั้นขี่โดมอยู่บ่ทั้งท้ายรถบ่
บ่ทางนี้บ่ขี้ตม
ทั้งพุ่นเด้
บ่ได้เปิดของอยู่ท้ายของอยู่ในน้ำบักเตานี่
ไปได้
ของอยู่น้ำไอ้เต่าเนี่ย มายื้อเอา มายื้อเอาของ เออเอาให้ปู่เตี้ยลงลูก น้ำเนิ้มลูกมายกเอาลูก ขุนน้ำแพ็คหนึ่ง เอาหมดเลยยังน้ำเอาไปซอยเพิ่นลูก เออน่าจะหมดเดี๋ยวเอามาตั้งโต๊ะดูสิจะรู้ <laughs> เอาของมาฝากมาตอน เพิ่นเคยไปเฮือนเฮาได้นี่
เอาเหรอ
ผู้สาวนี่เพิ่นเคยไปเฮือนเฮาได้ มาตรวจดูสิ ขาดเหลืออะไรมั่ง
น้ำ บอกไปไหนก็ไม่ได้ <laughs> ก็ รถอันนี้ก็ไม่กล้าขับ
นะทำไมขับไม่เป็นบ่
เคยขับแต่มอเตอร์ไซค์ธรรมดา
อ๋อแบบนี้รถพ่วงนี่อันตราย ถ้าไม่เคยอย่า
แม่ก็ซื้อเดาๆเอาไปนั่นแหละ เอาออกมาเลยข้างนอกเลย อันนี้น้ำปลาร้าตำนัว อันนี้เพิ่นว่าอันนี้หยังก็บ่มีเพิ่นว่า
มันไม่บักนาว
โอ้ยบ่บอกไว้เนาะบักนาวแม่เราบ่ได้ซื้อบักนาวผมซื้อรถ อันนี้กาแฟเพิ่นบอกแม่บ่ฮู้ว่าเจ้าสีมักสีใดก็เลยเอามาทั้งสองสี
ขาดขาด อืม
อันนี้พวกมาม่า
โอเค อยู่ได้อยู่อาทิตย์เดียวนึงแม่
เนี่ย เออถ้าเป็นแบบนี้ปะติแต่มะนาวนะไม่มีเอาไว้ใบมะขามตำก็แล้วกัน
บ่เป็นหยังแม่บ่
บัดนี้ไปเอา เลือกเอาหน่อไม้ถ่ายรถปูเตี้ยหน่อไม้ ไปเดี๋ยวเอาหน่อไม้มาให้ต้มกินหรือเฮ็ดหน่อไม้ส้มหรือหยังก็แล้วแต่ หรือสิต้มไว้ถ้ากินกับน้ำพริกปลาแดก
กำลังสิตำน้ำพริกกะปิแล้วแม่
เออพอดีสะเนี่ยเจ้าก็ต้มหน่อไม้เลย แม่ไปหาหน่อไม้ซะก่อนได้แม่จังมานี่นะ อยู่สวนหลังอบต เอาอะไรขึ้นบ้างบ่
อืม
ตรงนี้ในคุนี่ดิ
อืม
<laughs> มีหอนห้างเผิงว่าสั้นอันนั่นว่า
มันมีอัน แฟนแม่
เออเอาลูกอ่ะ เอาไปเทใส่กัวเอามารับเอา
บ่เอาหลายดอก
เอาบ่
เพราะว่าอยู่ผู้เดียว
แม่กะหามาเพื่อเนาะอันนี้หน่อไม้บง
เอาสามอันนี้เลยพอแล้ว
เอาบ่หน่อไม้เลี้ยงนี่อีเด้เอาอีกสามเป็นหกต้มไว้
มันหลายผลอยู่ผู้เดียวนี่
เอาต้มใส่ตู้เย็นไว้เด้ลูกตู้เย็นมีบ่
นี่
ห่านเอาเบิดสั่นน่ะตู้เย็น คันมีตู้เย็นเนี่ยต้มใส่มันจังกินหลายมื้อ
อืม
สิแกงบ่ คันสิแกงแม่เอายานางมาอยู่เด้
อ๋อ
เอาโลดเอาลงไปโลด
เออเดี๋ยวสิเอายานางลง
เดี๋ยวจะให้เป็นแกงเผ็ดก็ได้แม่ว่าเป็นหยังแกงเผ็ดใส่กะทิเอา
บ่มียานางมาให้อยู่ เอาสำนันแม่อีเลียนบ่
มันหลายโพดแล้วนี่
เออเอาไปกองไว้ข้างบ้านหันลูก
อยู่คนเดียว
โอ้ยบ่ทันแล้วสลือบ่เอาไว้อีกเพราะว่า ยานางอยู่ในถุงเหลืองๆหันเออกำออกมา มันอยู่ในถุงของดีเออ จับอันนี้ไว้ มันสายใส่ตัวเองด้วยนะ <laughs> บางหำมันขอใบยะนางอยู่หน้าอนามัยบ้านอินแปงย่านมาฮอดแล้วย่านลูกจะแกงผัดบ่มียะนาง
เอามาปลูกอยู่เอามาจากขอนแก่น
นั่นแหละบ่ได้งามมันบ่
เพิ่งปลูกลงอยู่
เอามาแต่น้ำมัน งานลูกน้องอยู่เขาทำงานอยู่อนามัยอินแปงหมอเป็ด เอามาแต่งานหมอเป็ดนี่ เมื่อกี้นี่ก็เอาแวะให้น้องมนน้ำยานางนั่น <laughs> เอา เดี๋ยวแม่ออกเมื่อได้บัดนี้
ขอบคุณอะไรเพิ่นนั่น
ครับครับ
เพิ่นนั่น โอนตังยังให้แม่ไป
บ่ยากบ่ยากเดี๋ยวแค่กันเองขันมายังได้ก็ไปน้ำกันตลอดล่ะ น้องชายเพิ่นมาเฮ็ดเฮือนให้อยู่บ้านอยู่อำเภอบ้านม่วง มองเจ้าเคยไปแหละ เคยไปกับอันยูโรตอนยูโรมาเนาะ นี่แหละเพิ่นนี่อ้าวบ่ลืมเห็นว่าหม่องนี้เพิ่นถมแล้ว ตะกี้ว่าเสียดสะพานเนาะ เออแบบนี้แหละดีแล้ว
มันยังเมื่อก่อนสิเป็นคลองทะลุกันใส่กันมันบ่
บ่อันตะกี้ คลองบัดไปบ่ได้เพิ่นว่าเสียดสะพานมันเลยยุ่งยากบัดนี้
รถ
เพิ่นมาเอาศาลาไปไว้พุ่น โอ้ยเอาไปไว้ไกลโพดศาลาตำบุญ
<laughs>
ศาลาอยู่ไกลเกิน
ศาลาน่าอยู่ตรงนี้เนาะ
ไกลเกิน เพิ่นหาเรื่องให้คนเข้าสวนบ่ ถ้าเอาไว้นี่คนบ่สิบ่เข้าสวน
คนสิบ่ไปทางพุ่นจักเทื่อ
เดี๋ยวเดินไปดูศาลาแป๊บหนึ่ง เหลืออีก1 นาทีโอ้ย ผักบุ้ง กินกับแกงหน่อไม้แซ่บเด้อนี่ มะเขือเป็นหน่วยบ่เกาะ โอ้บอกคือเห็นเพิ่นบอกว่าเอามะเขือมากินน้ำในเด้อเพิ่นว่า อุ้ยอ่อนซ้อนได้ผักบุ้งเฮ็ดจังไดสิกินเบิดอันนี้นะ ผัดกินผัดกินผัดผักบุ้ง พอดีแม่เอาน้ำมันหอยมาให้อยู่ผัดผักบุ้งน้ำมันหอยน่ะแซ่บเด้อ คุณน่ะปุเตี้ยมาเก็บทั้งนี้น้ำเนี่ยนะคุณน่ะงามแท้คุณน่ะยาว เอาไปผัดน้ำมันหอยกินเรา โอ้เพิ่นละเอามาเฮ็ดพี่อันนี้ ศาลา ธิดาเศรษฐี อือหือเทพื้นไว้อย่างดี ปลูกต้นยางนา หน่อไม้ก็กำลังขึ้น บ้านแอดลอมทางนี้ก็สวย ยางนาหลายต้นอยู่ ปลูกบ้านดูบ้านแอดลอม หมากแข้งหมากแขวง เจ้า เอาไปกินกับอะไรดีเนาะมะเขือพวงนี่เนาะ ชะอม
มันบ่เคย มีผลผลิตหลายก็ตอนไหนเด่นอยู่
อืม บ่มันจะเก็บกิน
บ่ เป็นบ่เก็บขาย
เก็บประทังชีวิต <laughs> คนถือ